สาวเอ่ย หนุ่มจะบอกให้ ผู้ชายเนี่ย แก่ยากตายง่าย ผู้หญิง แก่ง่าย ตายยาก ผู้ชายมีเวลาจำกัด ผู้ชายมันก็เลยใช้ชีวิตอย่างไม่ตะบี้ตะบัน เที่ยว กิน เจ้าชู้ ถามว่าเขารักเราไหม เขารัก ไอ้ผู้ชายมันก็อยากจะหาอะไรตื่นเต้นชั่วครั้งชั่วคราว ซึ่งเป็นสันดานของผู้ชายทุกคน ผมถามว่าผู้หญิงเนี่ย จะเลือกผู้ชายแบบไหน เพราะว่าคนเราคนไทยเราเนี่ยมักจะมองอะไรผิวเผิน มองว่าไอ้นี่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่มันคือคนดี ไอ้คนนี้เนี่ยมันเล่นการพนัน มันเป็นคนไม่ดี ไอ้คนนี้เนี่ยมันเป็นคนเจ้าชู้ มันจะคงจะเลี้ยงดูเราไม่ไหว ดังนั้นลูกจะต้องเลือกเอาว่าจะเอาผู้ชายเจ้าชู้ หรือจะเอาผู้ชายที่เล่นการพนัน หรือจะเอาผู้ชายประเภทที่เหมือนธรรมะธรรมโม คนที่เป็นสาวเนี่ยตอนที่วัยสาวเนี่ยก็จะทำตัวเหมือนกับว่ามีความเป็นตัวของตัวเอง นะไม่สนอะไรนอกจากความรัก วัยขนาดอายุสิบแปดเนี่ยเขาเปรียบผู้หญิงเหมือนกับไอแลนด์เหมือนเกาะเกาะหนึ่ง ที่ยังไม่มีใครค้นหา ผู้หญิงเนี่ยพัฒนาไปอายุสามสิบ ผู้หญิงจะเหมือนอินเดีย ลึกลับน่าค้นหา พอผู้หญิงอายุสี่สิบผู้หญิงจะเหมือนอเมริกาคือไฮเทคโนโลยี เสริมนู่นเสริมนี่พอผู้หญิงอายุห้าสิบ จะเหมือนไซบีเรีย ทุกคนรู้แต่ไม่มีใครอยากไป นี่คือความจริงที่ผู้หญิงจะต้องรู้ก่อน ผู้ชายเนี่ย แก่ยากตายง่าย ผู้หญิงแก่ง่าย ตายยาก ผู้ชายมีเวลาจำกัด ผู้ชายมันก็เลยใช้ชีวิตอย่างไม่ตะบี้ตะบัน เที่ยว กิน เจ้าชู้
ผู้ชายขอไปลงอ่างป๋าช่วยมองในมุมมองของผู้ชายและผู้หญิงหน่อยว่าควรให้ไปไหม
ไม่ใช่ ผมถามคุณว่า คุณจะให้ผู้ชายเนี่ย กินอาหารซ้ำๆทุกวันเลยเหรอ ผมเข้าใจความรักของผู้หญิงเนี่ย มันลึก ถ้าเปรียบเทียบกับมหาสมุทรเนี่ยความรักของผู้หญิงคือลึกไปที่ก้นมหาสมุทรเลย แต่ความรักของผู้ชายเนี่ย มันกว้าง มันไปเรื่อยๆ ผู้ชายเนี่ยเป็นไปตามวัย ผู้ชายเป็นเพศที่ซุกซน ดังนั้นถ้าเกิดเขาจะไปอาบน้ำสักสองชั่วโมงเป็นความสุขเขา และเขาต้องกลับมาใช้ชีวิตกับเรา ถามว่าเขารักเราไหม เขารัก แต่ถามว่ากลิ่นเนื้อกลิ่นตัวหรือความคุ้นเคยเนี่ย มันมีกันมาหมดแล้ว สิบ ยี่สิบ ปีนะ มันจะมีอะไรตื่นเต้น ไอ้ผู้ชายมันก็อยากจะหาอะไรตื่นเต้นชั่วครั้งชั่วคราว ซึ่งเป็นสันดานของผู้ชายทุกคน ดังนั้นตัวผู้ชายครึ่งหนึ่งก็คืออย่าไปหลงไหล เพราะไอ้นั่นเป็นสิ่งที่ชั่วคราว ของจริงมันอยู่ที่บ้าน เราไปซื้อกินก็จบตรงที่ซื้อกิน
แล้วผู้หญิงไปเที่ยวบ้างมันแบบเป็นเรื่องใหญ่หรือมันน่ากลัวกว่าผู้ชายยังไงอะป๋า
มันน่ากลัวกับตรงนี้ มันน่ากลัวมากกว่าว่าที่จารีตประเพณี ผู้ชายเวลาไปเที่ยว เวลามีเมียเขายกย่องว่าโอ้โห คนนี้แม่งไอ้เหี้ย แม่งเก่งจริงๆ มันเป็นขุนแผนนะ มันมีเมียเยอะนะ แต่พอผู้หญิงไปมีผัวเยอะ โอ้โห นี่ดอกทอง ไอ้นี่วันทองสองใจ นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมตั้งกฎนะ ไอ้กฎนี้มันมีมาแต่โบราณแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจจารีตว่าในโบราณเนี่ยคนที่เป็นเจ้าขุนมูลนายเขาจะมีเมียเยอะ การมีเมียเยอะก็เหมือนกับมีบารมีเยอะ มันจะไม่มีเลยครับว่าที่ผู้หญิงไปมีผัวเยอะแล้วจะมีบารมีเยอะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันแตกต่างกัน ดังนั้นมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าเขาให้มาว่าผู้ชายกับผู้หญิงมีข้อดีข้อเสียคนละอย่าง ผู้ชายถึงตายเร็วไงมันไม่จำเป็นที่ผู้หญิงจะต้องไปดูผู้ชายนานเป็นปีสองปี คุณอย่าลืมนะ ผมเห็นมาเยอะแล้ว ยิ่งดูนานยิ่งเลิกกันเร็ว ยิ่งอยู่นานยิ่งเลิกกัน แฟนที่เราดูว่าโอ้ยมั่นใจเลยดีเลยดีเลยนี่แน่นอนที่สุดแล้ว โอ้โหเทสทดสอบหลายครั้งแล้วเขาเป็นคนดี แต่ต่อมามันกลายเป็นคนเลวได้ บางครั้งเขาร้อนเราต้องเย็น บางครั้งเราเย็นเขาร้อน มีลุกมีถอยจะไม่มีทางหรอกที่เขาจะยอมเราตลอดเวลา หรือไม่มีทางหรอกที่เราจะชนะเขาได้ตลอดเวลา ดังนั้นเวลาที่ผมไปพูดในงานแต่งงานใครให้ผมเป็นประธานเนี่ยผมก็จะมักบอกว่าการแต่งงานหรือการที่ใช้ชีวิตกับใคร ก็เหมือนกับการล่องไปในทะเล ในมหาสมุทรคุณไม่รู้หรอกว่าในอนาคตคุณจะเกิดอะไรขึ้น คุณตัดสินใจแล้ว คุณก็ตัดสินใจไป เรื่องอนาคตคุณอย่าไปคิดให้ไกล